สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับไอซ์ ISUZU นครหลวงซุปเปอร์ทรัคนะคะ
ครับปอน ISUZU นครหลวงซุปเปอร์ทรัคครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพามารีวิวรถตัวนี้เลย
คันนี้เลยตามที่ตกลงกันเนาะว่ารอบที่แล้วว่าตอนนี้เราเป็นปี
ใช่
2023 ที่เปิดตัวใหม่เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดู
อืม
คันนี้เลยครับที่มีการปรับเปลี่ยนโฉมเป็นของรุ่นปี 2023 ได้แก่รุ่นอะไรครับ
Space Cab 1.9 SDA ค่ะ ตัวนี้
สังเกตนะครับว่าเดิมทีจะเป็น Space Cab เกรด
S
S เฉยๆตอนนี้เราเพิ่มเกรดนะครับรหัสรุ่นรถเป็น
ธรรมดา
SDA เดี๋ยวเราจะพามาดูว่า SDA เนี่ยเพิ่มเติมอะไรมาบ้าง
เดี๋ยวมาดูแต่เริ่มจากกระจังหน้าก่อนเลย
เดี๋ยวเราพาดูโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับว่าจุดไหนที่เปลี่ยนเดี๋ยวเราจะแนะนำเป็นทีละจุดไปกระจังหน้ายังเหมือนเดิมนะครับเป็น two-tone แบบนี้เลย
ดูโทนเขี้ยวกุด
นะครับ เป็นสีดำสลับเทานะครับเป็น layer 2ชั้นแบบนี้ทั้งคู่เลยนะครับมีพร้อมโลโก้ โครเมียม ISUZU อยู่ด้านหน้านะครับ
โครเมียมเหมือนเดิมหล่อ
ถัดมาตัวไฟนะครับตัวนี้ก็ยังจะไม่ใช่ไฟโปรเจคเตอร์นะครับยังเป็นไฟหลอดฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับมาไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมแล้วก็ส่วนไฟตัดหมอกเนี่ยตัวนี้จะยังไม่มีนะครับ
ยังไม่มี ยังไม่มี
ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นที่ลูกค้าออกเยอะมากส่วนออปชันที่เราแจ้งอย่างเนี้ยไม่มีสามารถทำไงครับ
เพิ่มเติม
เพิ่มเติมได้
อัปเกรดได้
เราสามารถอัปเกรดตัวไฟตัดหมอกได้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูโดยรวมอีกทีนึงแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยเรามีเซอร์ไพรส์เรื่องสีรถด้วย
เซอร์ไพรส์ลูกค้าถามมาเยอะมากว่า
มีสีใหม่ ถูกต้องครับ
โอ๊ยชอบสีเทาแลมโบ เมื่อก่อนต้องเป็นเครื่อง
เทาแลมโบแต่ก่อนจะมีเครื่อง 3,000
3,000 อย่างเดียวแต่ตอนนี้เครื่อง
ถูกครับ
1.9 ของเรานะคะก็ผลิตสีเทาแลมโบออกมาแล้วนี่ก็คือ
ที่สำคัญคือรถมีแล้วด้วยเดี๋ยวเราพามาดูกันเดี๋ยว
มีแล้ว อ่ะ
พาดูภายในกันครับเชิญเลยครับ
โอเคป่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันก่อนเลย ก็นี่นะคะตัวนี้นะคะที่เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะก็จะเป็นจอนะคะจอจากโรงงานเลยนะคะจะเป็นจอขนาด7นิ้วพร้อมกล้องถอยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ
เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
เพิ่มเติมขึ้นมานี่ก็คือแท้จากโรงงานเลยค่ะสามารถ
สามารถ
รับสายวางสายได้
การใช้งานสามารถใช้ได้เต็มระบบเลยเหมือนเป็นรุ่นตัวท็อปตัวรองท็อปก็คือใช้งานได้เหมือนกันนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวระบบจอ หรือตัวปุ่มกดพวงมาลัย multifunction เนี่ยจะเป็นสเปครุ่นเดียวกับเกรด LDA
ใช่
เราอัปเกรดเข้ามาในรุ่นของเกรด S เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่งบน้อยหรืออยากเอาไปแต่งตัว
ค่ะ
S ต้องบอกตอนนี้ตอบโจทย์มากมีให้ครบเลยครับ
อืม มาแล้วมาแล้วจอมาแล้วพร้อมกล้องถอยนะคะ
แต่ตัวเบาะยังเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมตัวนี้นะครับถามว่าเบาะผ้าก็นั่งสบายนะครับ
เหมือนเดิม นั่งสบาย
ไม่ร้อนแต่ถ้าลูกค้าอยากอัปเกรดเป็นเบาะหุ้มหนังเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ทำได้นะคะ
นะครับ ส่วนกระจกด้านข้างเนี่ยตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับที่กระจกมองข้าง
อืม
แต่กระจกขึ้นลงเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าทั้ง2บานละจะเป็นออโต้ที่ฝั่งคนขับ
อืม
นะครับ นอกนั้นในส่วนของเกียร์แอร์ก็ยังเป็นคงระบบคอนเซ็ปต์เดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร
เหมือนเดิม นะคะแต่ตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นเกรด
นะครับ
SDA นะคะก็จะยังเหมือนเดิมค่ะจะมีเป็นเกียร์กระปุกและเกียร์ออโต้นะคะ
จะมีเป็นเกียร์ออโต้ก็ ตอบโจทย์ลูกค้าที่ไม่อยากขับในเมืองรถติดออโต้ก็ตอบโจทย์นะครับ
ตอบโจทย์ อืม ตอบโจทย์
ไปเดี๋ยวเราพามาดูโดยรวมด้านข้างกัน
ทานด้านท้ายก่อนไป
มาครับ เดี๋ยวเราลองดูเบาะแคบว่าของเรากว้างแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวไอซ์เปิดให้ลูกค้าดูกันเดินมาฝั่งนี้
ไหน นี่นะคะก็จะเป็นตรงส่วนของเบาะแคปนะคะ จะ
ใช่เบาะแคบของเราค่อนข้างกว้างนะครับนั่งสบายครับไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ตัวประตูเปิดแคปเนี่ยเปิดได้เต็มเลยครับ
กว้างขวางค่ะกว้างขวาง กว้าง
ถ้าอย่างเราแพนกล้องมาเนี่ยจะเห็นเลยครับค่อนข้างกว้าง
อืม
นะครับปกติเราจะมีเบาะนะแต่อันนี้เป็นรถ
รถโชว์
โชว์ จะยังไม่มีเบาะแคบให้นั่ง
จะยังไม่มี อะไรเพิ่มเติมมาอ่ะ
มาครับเดี๋ยวถัดมามาดูด้านท้ายกันดีกว่า
ปอนมาดูซิว่าด้านท้ายมีอะไรเปลี่ยนไหม2023
ด้านท้ายตัวนี้จะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแต่ครับแต่เมื่อกี้เราพาดูจอละ ถ้าไม่ได้สังเกตเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าอะไรเปลี่ยนนะครับถ้าสังเกตนิดนึงนี่เลย
มีกล้อง
ตรงประตูมือจับจะมีกล้องถอย
ถอยเพิ่มเติมมานะคะ
ก็อย่างที่แจ้งครับเรามีจอละเราเข้าเกียร์ถอยมีภาพขึ้นจอด้วยแต่จอตัวนี้ก็ยังเป็น7นิ้วถามว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานละนะครับด้านท้ายคอนเซปต์ตัวไฟท้ายอะไรยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วก็ตัวล้อส่วนใหญ่ที่ลูกค้าแต่งกันนะครับอย่างตัวเนี้ยเดี๋ยวพามาดูล้อฝั่งนี้ดีกว่ามา
อืม อืม ใช่ มาดูล้อกันก่อนตัวนี้นะคะก็คือจะล้อเดิมของเขาจะเป็นล้อกระทะ
เป็นล้อกระทะนะครับจะเป็นยาง Bridgestone Duravit นะครับสเปคจะเป็น215
ค่ะ
70 R15 นะครับเป็นล้อกระทะขนาด15นิ้ว
15 นิ้ว
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคเดียวกันทั้ง4ล้อแล้วก็มียางอะไหล่อยู่ด้านท้ายมาให้ลูกค้าเรียบร้อย
ค่ะ แต่ถ้าลูกค้า ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบ ต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ย
อยากแบบอยากหล่อ
ISUZU เราแต่งเนี่ยถ้าเทียบนี่คือแทบจะหล่อที่สุดละแล้วก็ยอดขายในเรื่องของลูกค้าไปใส่ชุดแต่งเนาะไม่ว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตหรือล้อแม็กเนี่ยต้องบอกว่าขายดีมาก
ใช่ อืม ขายดีมากคือเราสามารถจัดให้ได้ทุกอย่างออกโชว์รูมเลย
เดี๋ยว จะส่งโหลดได้หมดเลยครับก็คือออกจากโชว์รูมไปเราทำให้ครบหมดเลย
อืม ทำได้
วันนี้เราพามาดูรถละไหนๆก็เข้ามาในโชว์รูมละเดี๋ยวเราพาไปดูล้อด้วยดีกว่า
ดูล้อแม็กกัน
มา
นี่ก็อย่างของเรานะคะจะมีทำล้อแม็กให้พร้อมเลยค่ะก็
อย่างอันนี้
ลูกค้าสามารถแจ้งได้ว่าจะเอาเป็นสเปคแม็กแบบไหนนะคะหรือว่าถ้าแบบไม่มีแบบในนี้ก็อาจจะเอา reference
เลือกได้ใช่ ใช่ครับ เพิ่มเติมสามารถส่งมาสอบถามได้ว่าเอ้ย
อ่า ส่งมาได้มีไหม
พี่ไอ้อยากได้ยางสเปคนี้อยากได้ล้อลายนี้เรามีไหม
อืม อืม
นอกเหนือจากนี้เราก็มีนะแต่ว่าเราไม่ได้เอามาโชว์
มีค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นรุ่น
อันนี้เป็นลายพื้นฐานที่เรา
พื้นฐานยอดนิยม
มีให้ลูกค้าเลือกอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเวลนะครับ TE นะครับอันนี้เป็น RE เราจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่เนี่ยเราพามาดูตัวอย่างก่อนเนาะถ้าอยากแต่งเพิ่มเติมไงก็แจ้งเราเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ RE มีหมด ค่ะ อืม ลูกค้าสงสัยแล้วว่าเฮ้ยปอนตัวใหม่เนี่ยราคาเพิ่มไหม
ต้องบอกกันว่าตัวใหม่เนี่ยราคามีการปรับขึ้นอย่างที่ลูกค้าเข้าใจแต่ไม่เยอะครับแต่ถามว่าราคาส่วนต่างที่ปรับขึ้นมาเนี่ยออปชันที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็ถือว่าโอเค
อ่า นิดนึง โอเคมาก
นะครับในเรื่องของจอและกล้องมองถอยที่สำคัญก็มีปุ่มกดด้วยเนาะใครโทร่เข้ามารับสายวางสายก็สามารถรับได้เลย
อืม ใช สะดวกมากขึ้นกับผู้ขับขี่
โดยที่ ไม่ต้องถือโทรศัพท์แล้วก็ขับไปด้วยมันจะก่อให้เป็นเกิดอุบัติเหตุได้
อืม อันตราย ประมาทอันตราย
ใช่ ราคาคันนี้ครับไอตอนนี้เท่าไหร่ละครับ
ถ้าราคาคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Space Cab 1.9 SDA นะคะราคาอยู่ที่ 635,000 บาทนะคะก็คือจะเป็นสีขาว
ถูกต้องครับเป็นสีขาวไซบีเรียนสีนี้เลยเฉดนี้
คันนี้เลย แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นสี สิงบอลเงินหรือสีเทาแลมโบนะคะก็เพิ่มอีก
ถูกต้องครับ
7,000 บาทเป็นเท่าไหร่คะปอน
เป็น 642,000 บาทนะครับก็คือถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คิวยอดจองเราค่อนข้างเยอะ
เออ แม่นมาก มาเยอะมาก
แต่สำหรับถ้าลูกค้าอยากรีบใช้รถนะครับยังไงรีบติดต่อเข้ามานะครับเรายังมีรถรุ่นโฉมปี 2022 ยังมีเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นปี
ยังมีอยู่
2023 ละ
ค่ะ
ต่างกันนิดเดียวไม่เยอะเลยถ้าใครอยากรีบใช้รถยังไงรีบติดต่อเข้ามาอีกที
ก็เอาเป็นว่าถ้าลูกค้าคนไหนนะคะอยากเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเรานะคะเราประจำอยู่ที่ ISUZU นครหลวงสาขาพระราม2บางมดนะคะ
สัก ถ้าใครมาไม่ถูกยังไงทักเข้ามาก็ได้ครับเดี๋ยวเราให้เบอร์โทรไว้นะครับโทรเข้ามาแล้วก็นัดหมายเข้ามาที่สำคัญเรามีรถ
ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามา ค่ะ ค่ะ
test drive ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพหรือรถ
อ่า
MU-X เราก็มีให้ครบเลย
มีให้ครบมีให้ครบ่
ใช
แล้วก็ที่สำคัญโปรออกรถคันนี้ค่อนข้างที่จะแบบ สบายกระเป๋ามากเลยปอน
ว่าไปครับเท่าไหร่ครับ
ออกรถนะคะพร้อมล้อแม็กนะคะก็อยู่ที่ 19,000 บาทนะคะรับรถได้เลย
ออกได้เลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าโปรเนี่ยเรามีสิ้นสุดระยะเวลาเนาะตอน่นี้โปรแคมเปญนะครับจะถึง30ตุลาคม 2565แต่ถ้าใครสนใจจะออกรถช่วงปีใหม่กลับบ้านยังไงก็โทรเข้ามาทำเรื่องกันไว้ก่อนนะครับจะได้มีรถทันใช้เนาะอย่างที่บอกคือ
นะคะออกได้เลย ใช อืม รีบๆโทรเข้ามานะคะ
ISUZU ตอนนี้ยอดขายค่อนข้างเยอะแล้วก็
ขายดีมาก
ลูกค้าไม่อยากให้รอรถนานยังไงแผนการใช้รถไว้ล่วงหน้านิดนึงนะครับ
ปีใหม่นี้ก็คือลูกค้าค่อนข้างที่จะแบบใช้รถค่อนข้างเยอะ
ถูกครับถูกยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ยังไงเดี๋ยวเรารอให้บริการอยู่แล้ว
อ่า โอเค
นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวยังไง
ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า
รุ่นต่อไป ที่เราจะพาไปดูเป็นรุ่นอะไรฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ค่ะ
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครั บเย้ไปเลย